สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กล้ายืนยันกับทุกคนนะคะว่าในตลาดเมืองไทย Ovisure Gold เป็นนมรายเดียว ที่ใช้ส่วนผสมคุณภาพสูงที่คัดสรรไปด้วยโปรตีนจากธัญพืชนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับการรับรอง ยู เอส เอฟ ดี เอ มีคุณสมบัติในการปกป้องและดูแลกระดูกและข้อได้อย่างควบคุมหลังจากใช้งานเพียงไม่นาน ดังนั้นทุกคนอย่าลังเลอีกต่อไป แสดงความคิดเห็นได้ที่ live stream ของทางเรา และฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านของทางเราจะติดต่อหาคุณทันที เพื่อแนะนำหลักสูตรการใช้ Ovisure Gold ที่เหมาะสมสำหรับทุกคนมากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทรงกร ถ้าพี่กำลังเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ทานนม Ovisure Gold ของทางเรานะคะ ได้รับผลแน่นอนค่ะ นมของทางเราเป็นนมเฉพาะข้อเข่าเสื่อมกระดูกและข้อต่อ เนื่องจากมีส่วนประกอบหลักคือยูนิเวอร์สติน สารออกฤทธิ์นี้เมื่อเข้าไปในร่างกายจะช่วยลดความรู้สึกอาการปวดข้อ ซึ่งจะช่วยฟื้นตัวได้ในระยะยาวสำหรับผู้ที่ไม่มีอาการปวดข้อ และยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อีกนะคะ แต่นอกจากนั้นทุกคนควรรู้อย่างหนึ่งนะคะว่าแต่ละคนมีร่างกายที่แตกต่างกัน แต่ละคนมีความสามารถในการดูดซึมที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงมีหลายกรณีที่ใช้ หนึ่ง สัปดาห์ถึง สอง สัปดาห์ช่วยได้ แต่มีผู้ใช้บางคนนะคะที่ต้องได้ใช้เวลานานสักนิดนึงค่ะ เพราะเป็นนมมันจะค่อยๆเสริมสร้างอาหารเข้าไปในร่างกายของเรา สารอาหารจะออกฤทธิ์นะคะ ต้องใช้เวลาค่อยๆออกฤทธิ์ในร่างกายใช้เห็นผลได้ใน หนึ่ง วันถึง สอง วันนะคะ ทุกคนคะนมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมอาหาร ดังนั้นทุกคนควรหมั่นใช้อย่างถูกต้องเป็นประจำ สองถึงสาม เดือนนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วันนี้สัญญาว่าทุกคนใช้ตามคำแนะนำของวันนี้จะมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอน Ovisure Gold คือผลิตภัณฑ์นมธัญพืชบำรุงกระดูกและข้อที่มีส่วนผสมจากถั่วคุณภาพสูงที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ ดูแลกระดูกและข้ออย่างครบวงจร Ovisure Gold มีความสามารถในการบำรุงอาการปวดข้อป้องกันโรคกระดูกพรุน
โอกาสทองของผู้บริโภค โอกาสในการซื้อนมเพื่อกระดูกและข้อ Ovisure Gold ในราคาที่ไม่เคยมีมาก่อน และน่าตรึงตาใจ ซื้อ สาม กระปุกแถม หนึ่ง กระปุก ซื้อ ห้า กระปุกแถม สอง กระปุก ยิ่งคุณซื้อมากเท่าไหร่ก็ยิ่งประหยัดมากขึ้นเท่านั้น